มีข่าวดีสำหรับพุทธศาสนิกชนนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ร่วมกับทางสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมพร้อมในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเกี้ยวแก้วค่ะจากประเทศจีนเพื่อมาประดิษฐานในไทยเป็นการชั่วคราวนะคะนอกจากจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะแล้วก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องทั้งด้านศาสนาแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศด้วยค่ะ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะคะว่าตามที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะเห็นชอบร่วมกันให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งมาประดิษฐานที่กรุงเทพมหานครเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะเปิดให้ประชาชนนะคะได้เข้าสักการะณที่บริเวณท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รวมระยะเวลา เจ็ดสิบสาม วัน ก่อนที่จะอัญเชิญกลับจีนในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมได้รับมอบหมายจากสำนักนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารมณฑปและการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่การประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์รับพระบรมสารีริกธาตุณห้องรับรองท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกและจัดขบวนรถอัญเชิญมายังลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์หลังจากนั้นจะจัดริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบสี่ ขบวนโดยมีข้าราชการองค์กรศาสนาสถานทูตและประชาชนร่วมขบวนกว่า สองพันเจ็ดร้อย คนค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องได้แก่สวดมนต์ข้ามปีค่ะในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเนื่องในวันตรุษจีน ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ส่งพระบรมสารีริกธาตุกลับประเทศจีนที่ผ่านมานะคะรัฐบาลทั้งสองประเทศก็คือไทยและจีนให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทั้งทางพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ภาพยนตร์จิตรกรรมประติมากรรมมรดกภูมิปัญญาและพระพุทธศาสนาโอกาสนี้ค่ะจึงขอเชิญชวนชาวไทยและชาวจีนในประเทศไทยเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต